ได้ครับ บริษัทเราอ่ะมีการลงทุนที่ภูเก็ตและสมุยครับ
พี่เป็นอะไรมากไหมครับ
ขอบคุณมากน้อง
ไม่เป็นไรครับพี่งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวก่อน
ครับ
ให้พี่เลี้ยงข้าวขอบคุณน้องสักมื้อ
ไม่ต้องแล้วพี่ เรื่องแค่นี้เองผมไปก่อนนะครับ
นี่คุณคือผู้ชายที่ป้าพลอยแนะนำมาใช่ไหม
ใช่ครับยินดีรู้จักครับ
จับมือไม่ต้องหรอก ดูคุณสิ ออกมานัดเดทกับสาวไม่รู้จักแต่งตัวดูดีบ้างหรอ
เออ พอดีผมเพิ่งเลิกงานนะครับเลยไม่ทันได้เปลี่ยน
นี่คุณทำงานอะไรอะ่ะ ทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้ ป้าพลอยก็เหมือนกัน จะแนะนำใครมาให้รู้จัก ก็ไม่รู้จักดูหัวนอนปลายเท้า รู้แบบเนี้ยฉันคงไม่ออกมาให้เสียเวลาหรอกนะ
ต้องขอโทษจริงๆนะครับ
แต่ก็ช่างมาเถอะ ถือว่าให้เกียรติป้าพลอย ไม่งั้นคนอย่างคุณอะอย่าหวังเลยว่าจะได้มาเจอกับฉัน
เอาคุณชาย นี่คุณชายมาอยู่นี่ได้ไงครับ นี่อย่าบอกนะว่าคุณชายอ่ะปลอมตัวออกมาอีกแล้ว
ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วไม่อยากให้ใครรู้เรื่องผม
ขอโทษทีนะคุณชาย เอ่อรถที่คุณชายจองไว้ ผมไปรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณชาย นี่ครับ <laughs> เกือบลืมไปเลย ยังมีสร้อยทองห้าบาทหนึ่งเส้น ที่คุณชาย จะเอาไปมัดหมาที่บ้านใช่ไหมคุณชาย นี่ครับ
นี่คุณคือ
นี่คุณชาย นี่ใครเหรอ อย่าบอกนะว่า ดูจากการแต่งตัว แล้วหน้าตา ผมว่าไม่ผ่านนะครับคุณชาย ปกติอะ สาวที่คุณชายนัดเดทด้วยอะ ทั้งดูดีแล้วรสนิยมอะก็เยอะกว่านี้ ผมว่านะ ผู้หญิงคนนี้ ไม่เหมาะกับคุณชายหรอก เราไปกันดีกว่า
เดี๋ยวสิคุณ เรายังคุยกันไม่เสร็จเลย
ขอบคุณมากนะครับพี่ที่อุตส่าห์มาช่วยผม นี่กุญแจรถครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนน้องชาย หากน้องไม่รังเกียจอ่ะ บริษัทพี่อ่ะยังมีตำแหน่งผู้จัดการว่างอยู่ น้องสนใจไหม
เออแต่ผม ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยนะครับ
ขอแค่น้องอ่ะ ซื่อสัตย์สุจริต กตัญญูรู้คุณ เรื่องงานน่ะมันไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวพี่สอนน้องได้
นี่เป็นเงินเดือนผมของเดือนนี้ แล้วแม่เป็นไงบ้างครับ
หมอบอกว่าอาการของแม่ไม่ดีขึ้นเลย ตอนนี้แม่ยังอยู่ห้อง ไอ ซี ยู
ไม่เป็นไรนะพี่ แม่เราอะต้องดีขึ้น ส่วนเรื่องเงินอะไม่ต้องเป็นห่วง ผมอะจะจัดการเอง
รถนี้น้องเอาไปใช้ก่อน ส่วนในบัตรนี้มีเงินอยู่ห้าแสนเอาไปรักษาแม่ก่อนนะ ชีวิตคนเราอ่ะ ถึงแม้ต้องเจออุปสรรคและปัญหามากมาย แต่ขอแค่เราอ่ะไม่ย่อท้อแล้วยิ้มสู้กับมัน เชื่อว่าสักวันน่ะเราต้องเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อย่างแน่นอน
งั้น ขอบคุณมากนะครับพี่
เดี๋ยว
ครับ
แล้วทองพี่อ่ะจะคืนได้ยัง
อ๋อ ผมก็นึกว่าพี่ให้จริง